หน้าอกไม่ได้ผลิตฮอร์โมน หน้าอกไม่ว่าจะผู้ชายอ่ะไขมันมันก็จะน้อยหน่อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้ามเนื้อถูกไหมแต่ก็จะมีไขมันได้บ้าง
อืม ค่ะ
แต่สมมติถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะหน้าอกอ่ะบริเวณหน้าอกที่มันโตมาแล้วมีเป็นคัพ A ไปจนถึงคัพ D dog อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยตามแต่ว่าพ่อแม่ให้มาแบบไหนการดูแลร่างกายแบบไหนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น
อา
ไขมันเนื้อเยื่อที่เป็นไขมันซะเยอะเลยจ้ะ
อืม
ก็คือถ้าหน้าอกโตก็คือมีไขมันเยอะอะแล้วมันก็มีพวกต่อม
ไขมันเยอะ
แล้วก็มีพวกต่อมน้ำนมที่ตอนแรกถ้ายังไม่ท้องมันก็ยังไม่ทำงานเยอะพอท้องแล้วมันก็จะโตขึ้นเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีลูกเนี่ยพอต้องให้น้ำนมจะเห็นเลยว่าหน้าอกจะใหญ่ขึ้นเกือบทุกคนเพราะว่าต่อมน้ำนมเนี่ยมันโต บวกกับเรื่องของไอ้ตัวเนื้อเยื่อไขมันอันเก่าซึ่งต่อมน้ำนมกับเนื้อเยื่อไขมันเนี่ยไม่ใช่อวัยวะในร่างกายที่ผลิตฮอร์โมนเพศ
อืม
แต่เป็น ตัวต่อมบริเวณเนี้ยมันตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศเพราะฉะนั้นถึงตัดหน้าอกไปแล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องทานฮอร์โมนนะคะ
อืม
การตัดที่อาจจะต้องทานฮอร์โมนเป็นมดลูกใช่ปะแล้วอันนี้ก็เป็นรังไข่
นี่คุณหมอ พี่ต่างมี โมเดลให้ดูนิดนึงนี่เลย
อ๋อดีค่ะจะได้ไม่ต้องทำ
อา
acting ใช่ จะได้ไม่ต้องทำ acting ให้ดูนะแบบสงสารเดี๋ยวเขานึกน่ารักมาก
ค่ะ อืม
ก็เนี่ยค่ะจะเห็นตรงสามเหลี่ยมตรงกลางนั้นนะคะก็คือ
อา
ตัวมดลูกนะคะแล้วก็จะมีปีกออกมาสองข้างก็คือปีกมดลูก
ค่ะ อืมชัดเจนเนาะ
แล้วก็ปีกมดลูกมันก็จะโอบอุ้มก้อนเหลืองๆที่อยู่สองข้างอันนั้นน่ะมันก็คือรังไข่ซึ่งรังไข่ก็จะมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเพศในผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะเป็นโรคอะไรสักอย่างต้องมีการผ่าตัดแล้วดันต้องเอารังไข่ออกไปสองข้างกรณีเนี้ยอาจจะต้องทานฮอร์โมนทดแทนแต่ถ้าเกิดยังเหลือรังไข่อยู่หนึ่งข้างก็ไม่ได้จำเป็นต้องทานฮอร์โมนทดแทนเพราะรังไข่ข้างที่เหลืออยู่ก็ยังสามารถผลิตฮอร์โมนเพศได้นะคะส่วนตัดหน้าอกไปแล้วไม่ได้จำเป็นต้องทานฮอร์โมนทดแทนค่ะถ้าอยากตัดหน้าอกแล้วบางคนมีเช่นบางคนเป็นมะเร็งเต้านมหรืออะไรสักอย่างเราสามารถคุยกับคุณหมอได้เลยการผ่าตัดเอาเนื้อหน้าอกที่มันมีปัญหาไม่ต้องกังวลคุยกับคุณหมอได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องทานฮอร์โมนทดแทนนะคะค่ะ
อื ม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อา โอเคก็
รักคืออะไร